วัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราอีกเช่นเคย สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองโคราชนะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับเบียร์แล้วก็คุณแม่วันแล้วก็พี่ส้มนะครับวันนี้คุณแม่เดินทางมาจากที่ไหนครับ
น้องบุญมาก
น้องวุ้นมากเป็นยังไงจ้าคุณแม่ความรู้สึกของวันนี้
ดีใจรถสวย
แล้วเป็นยังไงครับพี่ส้มเดินทางมารับรถวันนี้รถตรงตามความต้องการไหมครับ
ตรงค่ะทางร้านบริการดีเช็คสภาพให้เราทุกอย่าง
เห็นว่าพี่ส้มนี่ไปแวะดูมาหลายร้านเลยทั่วโคราชเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่จ้ะ 7-8
ร้านเราเนี่ยเป็นร้านสุดท้าย
ใช่
แล้วเป็นไงครับวันนี้ถูกใจเลยไหม
มาก็คือถูกใจแล้วก็
จองเลย
ใช่
ครับก็วันนี้เบลก็ขอขอบคุณ
มี รถแบบนี้คันเดียวจองเลย
<laughs> รถมันสวยจริงเนาะแม่เนาะครับวันนี้เบียร์ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ส้มแล้วก็คุณแม่วันนะครับที่ไว้ใจแล้วก็สนใจออกรถกับทางร้านเราเบียร์ก็ดีใจที่ได้ดูแลคุณแม่นะครับถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้ามีใครสนใจรถแม่ก็แนะนำมาได้นะครับตรงนี้เบียร์ก็มีค่าขนมตอบแทนให้ท่านใดที่สนใจรถยนต์มือสองคุณภาพดีๆแบบนี้ติดต่อทางเพจด้านล่างได้เลยหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์
ค่ะ
0635257577 นะครับเดี๋ยววันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ